สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลกัปตันแบ็ค X เส้นทางฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกันประจำวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ครับต้องบอกว่าศึกโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับน่าดูมาก โดยเฉพาะนะครับคู่บิ๊กแมตช์คืนนี้นะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับบอกว่าวันนี้ ก็อังกฤษนะครับลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้กัปตันก็จะมีสามคู่เนาะนะครับติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่กำลังมองหานะครับกลุ่มครอบครัวนะครับที่ดูแลดีนะครับมั่นคงปลอดภัยนะครับ แอดไลน์ไปที่ เจ ที บี แปดแปด ได้เลยนะครับจะมีบอลสดสูงแรกสูงเต็มนะครับแล้วก็ทีเด็ดนะครับตัวเน้นชุดโครงการมอบให้ทุกวันนะครับไปรับกันได้เลยนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับจะเปิดสนามรังเหย้าต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับกัปตันชื่นชอบที่แมนซิตี้นะครับเพราะว่า เวลาพบกันนะครับคู่นี้สูสีมากนะครับวันนี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับก็ต้องดูราคาน้ำเพราะว่าตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับ ก่อนคิกออฟเนี่ยอาจจะมีการไหลลงมาอ่านะครับอันนี้ก็สำหรับนักลงทุนก็น่าจะรู้ดีนะครับแต่ถ้าท่านไหนครับอยากจะให้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าบ้านกัปตันแบ็กได้เลยอ่านะครับเพราะว่ากัปตันแบ็กเนี่ยจะดูทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นนะครับฟอร์มแล้วก็น้ำอ่า water เนี่ยนะครับ ก็เข้าบ้านได้นะครับจะได้เพิ่มความมั่นใจอ่านะครับเพราะว่าหน้าช่องเนี่ยนะครับมันก็เป็นแค่ออเดอร์เฉยๆนะครับวันนี้ครับคู่แมนซิตี้กับ อาร์เซนอลเนี่ยผมมองว่ายังไงก็สูสีนะครับแล้วก็ถ้าจะมีทีมไหนทีมหนึ่งชนะเนี่ยนะครับผมผมว่าไม่มีหรอกนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันสูสีมากนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับการเจอกันนะครับไหนจะกุนซืออีกเนาะเพราะว่าวันนี้อาจารย์เจอลูกศิษย์แล้วเออนะครับเจอเมื่อไหร่เนี่ยนะครับคือสู้กันแบบสนุกอะนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีทีมไหนชนะนะครับวันนี้นะผมขอมองที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วกันนะครับคู่สองนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านคริสตัลพาเลซคู่นี้ผมมองที่แมนยูนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยโมเมนตัมห้าเกมล่าสุดเนี่ยกำลังกลับมานะครับแพ้แค่เกมเดียวเนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปชนะสเตอัวนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกได้ด้วยอ่านะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบแบบอัตโนมัติไปเลยนะครับวันนี้น่าจะเล่นแบบสบายใจแล้วเนาะส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซเนี่ยวันนี้จะขาดเอเซ่นะครับเป็นตัวหลักตัวรุกที่ทำสกอร์เนาะวันนี้นะครับก็น่าจะเสียหายนะวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเล่นในบ้านนะครับผมมั่นใจว่าน่าจะเฉือนคริสตัลพาเลซได้ถึงแม้วันนี้นะครับอาจจะดูลูกเกมฝืดๆนะครับเพราะว่าคริสตัลเนี่ยก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นพอสมควรนะครับแต่แนวรุกนะครับแมนยูเนี่ยไว้ใจได้วันนี้ขอเลือกเชียร์ที่แมนยูนะครับคู่สามนะครับก็เป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านสเปอร์นะครับคู่นี้ครับผมไม่ขอเลือกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่า เจอมาเนี่ยสเปอร์ดูดีกว่านะครับชนะเกือบทุกนัดเลยนะครับแต่ผลงานตอนนี้สเปอร์เนี่ยไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับผลงานสองเกมหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาเนี่ยสกอร์รวมเนี่ยนะครับสามประตูขึ้นทั้งหมดนะคู่นี้ครับผมมองว่าน่าจะมีสกอร์กันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ สองสอง ก็ สามสอง นะครับแต่วันนี้ผมไม่ขอเลือกฝั่งขอเลือกที่สกอร์สูงแล้วกันนะครับวันนี้ครับสามทีมน่าลุ้นสามทีมน่าเชียร์นะครับทีมแรกไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามให้มองสูงๆนะครับที่คู่เบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์ได้เลยนะครับวันนี้ครับสูงแรกสูงเต็มนะครับให้มองไปที่ เบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์ได้เลยนะครับเน้นได้เลยนะครับวันนี้มีถึงสี่ประตูแน่นอนวันนี้ครับขอให้โชคดีนะครับมีความสุขในการเชียร์บอลสวัสดีครับ